ใครที่ไม่ถนัดการทำ present หรือการออกแบบงานต่างๆ ต้องห้ามพลาดการอบรมคอร์สนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจัดอบรม สื่อที่สะดวกในการทำงานผ่านเว็บไซต์ Canva เคยไหมคะ เวลาเราจะออกแบบผลงาน หรือชิ้นงานแต่ละชิ้นสำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งศิลปะ มักจะมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวมากมายว่า จะทำยังไงดี ใช้โปรแกรมอะไรดี หรือจะใช้ template อะไรดี ใช้ template ซ้ำๆเดิมๆก็ดูน่าเบื่อ หรือถ้าจะออกแบบเอง ก็จะขึ้นแค่หน้ากระดาษขาวๆว่างๆ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เพราะการอบรมในครั้งนี้จะมาแนะนำเครื่องมือที่ใช้ในการออกแบบงานที่เจ๋งๆ และมีคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับการออกแบบงานที่สั้นเข้าใจง่ายและทำตามได้ง่ายๆค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะ 1. เพื่อให้บุคลากรแผนกทรัพยากรบุคคลออกแบบสื่อต่างๆได้อย่างรวดเร็ว 2. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดอบรมแก่บุคลากรแผนกทรัพยากรบุคคล 3. เพื่อให้บุคลากรแผนกทรัพยากรบุคคลสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ การอบรมจะถูกแบ่งออกเป็น 4 บทคือ บทที่ 1 จะเป็นการรับชมวิดีโอทำความรู้จักกับเว็บไซต์ Canva ซึ่งจะทำให้เรารู้จัก Canva มากขึ้น Canva เป็นเว็บไซต์สำหรับดีไซน์กราฟิกต่างๆ สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมกราฟิก ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน และจะมีวิดีโอการสอนลงทะเบียนเข้าใช้เว็บไซต์ Canva บทที่ 2 จะเป็นการรับชมวิดีโอแนะนำเครื่องมือใน Canva ที่ใช้สำหรับการสร้างสรรค์ผลงาน หรือการออกแบบผลงานต่างๆ บทที่ 3 จะเป็นวิดีโอตัวอย่างการออกแบบปกหนังสือ ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบที่เป็นภาพนิ่ง หรืองานชิ้นอื่นๆได้ บทที่ 4 จะเป็นวิดีโอตัวอย่างการสร้างงานนำเสนอ หรือ Presentation ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบ หรือสร้างสรรค์งานที่เป็นวิดีโอ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจในการออกแบบงานนำเสนอได้เช่นเดียวกัน